สวัสดีครับวันนี้ทีมงานมังกรฟ้านะครับได้มาติดตั้ง ระบบอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์นะครับ จ่ายให้กับปั๊มน้ำ นะครับหรือตัวปั๊ม submerse นะครับ ทางไฟฟ้าของลูกค้าตัวเก่านะครับ ให้กับคุณสมโภชน์นะครับณบ้านศรีไพศาลนะครับหมู่ 10 ตำบลบ่อถ้ำอำเภอสลกบาตรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็เปิดระบบนะครับ ดูน้ำนะครับ อันนั้นเป็นตรงบ่อ ที่ดูดจากบ่อ บาดาลนะครับ submerse ไฟฟ้าตัวเก่าของลูกค้านะครับดูดขึ้นมาใส่สระไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งแผงนะครับแล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับที่จ่ายให้กับ submerse ของลูกค้านะครับ แผงนะครับใช้เป็นแผง จำนวน6แผงนะครับ455วัตต์นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ จากทางร้านมังกรฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้2ระบบนะครับ เป็นไฟฟ้าเดิมก็ยังใช้ได้นะครับแล้วก็ เป็นแบบ โซลาร์เซลล์ก็ใช้ได้นะครับ โดยใช้ คัทเอาท์หลังเต่านะครับตัวนี้นะครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 15:13 น.นะครับ จ่ายให้กับ ตัวปั๊ม submerse นะครับ submerse ขนาด 2 แรงนะครับ หรือ 1,500 วัตต์นะครับ ติดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แล้วนะครับก็ยัง สามารถใช้เป็นระบบไฟฟ้าในเวลากลางคืนได้นะครับ ก็โดยใช้ คัทเอาท์หลังเต่าตัวนี้นะครับสับขึ้นไปด้านบนนะครับที่เขียนเป็นลูกศรว่าไฟฟ้านะครับ แล้วก็เปิดระบบ กล่องไฟชุดเดิมนะครับ ของลูกค้านะครับให้กับ submerse ยังทำงานได้เหมือนเดิมครับ ทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับกลางวันก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับกลางคืนก็ใช้เป็นไฟฟ้านะครับ ก็ ติดตั้งนะครับ ยึดแผงเรียบร้อยนะครับเก็บสายเรียบร้อยอย่างดีนะครับ ทางร้านเราก็ นะครับ ติดตั้งหลักกาวนะครับ แล้วก็มี surge นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ ทางด้าน DC นะครับให้กับลูกค้านะครับ ป้องกัน ฟ้าผ่านะครับแล้วก็เป็นตัวตัดระบบไฟที่ลงจากแผงให้กับอินเวอร์เตอร์ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดู ปั๊ม submerse กันนะครับ
เขาผ่าน เสาที่ว่าจะของขุดเองสร้างเอง อ๋อผูกกับถามว่าผูกเท่าไหร่กับคนละแสน ไม่พัน
อันนี้ก็เป็น submerse นะครับ เป็น submerse ไฟฟ้าของลูกค้านะครับ ตัวเก่านะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เราก็มาติด อินเวอร์เตอร์แล้วก็แผงเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับผม
เรียกคำนึงเราพูดไม่ออกเลยบอกปั๊บ เราก็ใช้แค่ครั้งเดียว
นี่ครับ ก็แสงตัวนี้ไม่มีเลยนะครับ มีแต่เมฆนะครับ เป็นเวลาบ่าย 3:15 นาทีนะครับ ก็ใช้ระบบ โซลาร์เซลล์นะครับ เป็นตัวจ่ายไฟให้กับ submerse นะครับ สนใจนะครับ ติดต่อที่ร้านมังกรฟ้า ร้านสักอุทัยธานีได้เลยครับ ขอบคุณครับ